างสรรค์ผลงาน นางสาวจตุพรดาทุมมา นายดิเรกฤทธิ์ขพินิจ แนวคิดและแรงบันดาลใจ วรรณกรรมพื้นบ้านเรื่องนางผมหอม ตอนลาแม่ ในภูหอจังหวัดเลยนี้ มีอิทธิพลต่อชาวบ้านตำบลภูหอ อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย ดังเห็นได้ว่า มีการตั้งชื่อสถานที่หลายแห่งตามวีรกรรมของเนื้อเรื่อง และได้ไปผูกโยงในประวัติศาสตร์ ผู้วิจัยได้เห็นความสำคัญ การนำวรรณกรรมเรื่องนางผมหอม มาสร้างสรรค์เป็นการแสดง เพื่อสะท้อนอัตลักษณ์ความเชื่อของท้องถิ่นไทยเลย เปรียบเสมือนการสร้างสรรค์มรดกทางวัฒนธรรม เรื่องเล่าขานในพื้นที่ให้คงอยู่ และช่วยสอดแทรกแฝงความน่าสนใจของนิทานพื้นบ้านไทยเลย ด้วยคติสอนใจและความสำคัญ ทำให้ตำนานถูกถ่ายทอดกันต่อไป อันจะมีผลช่วยสะท้อนความเชื่อ ขนบธรรมเนียม ประเพณีของชาวภูหอจังหวัดเลยให้ไปสู่คนรุ่นหลัง
ขอหยิบยกเอาเรื่องนิทานในท้องถิ่น แดนเมืองเลยบ่สิ้นบากเว้าเล่ามา นางผมหอมนั้นหนามาถึงบ่อนสำคัญ หูปห่างกายสดสวยงามโก เฮือนห่มล่าอำคาห้อมหวย มีน้องสาวห่วมบานอยู่ดอมเจ้าแม่ขิง สองล้าน้อยไปเล่นนำหมู ตามลานบ้านหาเล่นซืนแสว หมูกะแซวแซวห้องอีลูกสร้างลูกบัว อย่ามัวมาเล่นนำกู ลูกหมูสัตว์ให้หนีเว้นว่าสันแม่เอ๋ย
บัดนี้ นงนางลาผมหอมอีขอแม่ ไปตามหาพ่อเจ้า ในดาวป่าดง คงสิพอ ต้นพอไพศาลเอ่ย สองนงคลานสิอำลา แม่คิงตนเจ้า หันแนว ใจมันหำหอนเป็นวิวรณ์คือจังสิขา แม่นว่าบ่อยากฆ่า แต่เจ้าสิหนีคือ เก่าหัวอกของแม่ มีแต่ห่วงใย บ่เศร้า ผม